แม่ยังทำอะไรไม่เสร็จเลย ยังไม่ทันได้เรียกเลยมาแล้ว ฮะ รู้งานจริงๆค่ะ แม่ยังทำอะไรไม่เสร็จเลย ยังไม่ทันได้เรียกเลยมาแล้ว ฮะ ยังไม่ทันได้เรียกเลย ว่าจะเรียกให้มาสักหน่อย มาเองเลยค่ะ เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ค่ะ ว่าจะอาบให้เมื่อ 2 วันที่แล้วละ ยังไม่มีเวลาอาบให้ เดี๋ยววันนี้ต้องอาบให้ ยังไม่ทันได้เรียกเลยมาแล้ว เห็นไหม ต้องเอาฉี่เอาอึออกก่อนค่ะ ก่อนที่จะอาบน้ำ ต้องทำความสะอาดให้น้องก่อน ทางนู้นทางนี้ไหนไม่ทันอ่ะ โอ้ ไปแล้ว ปลิวไปแล้ว โอ้ย คนรู้งานยังทำอะไรไม่เสร็จเลย มานอนแล้ว เห็นปูผ้าก็รีบวิ่งมาแล้ว ฉี่ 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 ฉี่ไหล ฉี่ไหล แดดออกจ้าเลยค่ะ แดดออกจ้าเลย อาบน้ำจะได้เย็นสบายค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอควักอึก่อน